ไอการประชุมสภาก็ไม่มีหาอะไรนะครับเถียงกันแค่เรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญเอาบัตรใบเดียวบัตรสองใบจะล้ม ใบเดียวจะล้มสองใบจะสอดไส้ยังไงจะดันใครขึ้นมาอะไรเงี้ยจะเตะใครออกไป จะล้มรัฐบาลยังไงไอ้นี่ก็จะรักษาอำนาจยังไงกูจะดึงใครเป็นงูเห่าไอ้นี่ก็จะซื้อกล้วยมาแจกเลยคือประเทศเราแม่งส้นจริงนะผมบอกตรงวันนี้นะ ไม่เรื่องน่าเบื่อมากโลกอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว เราแม่งยังกัดกันเองไม่เลิกเลยนะเนี่ย ไทยนี่รักสงบนะครับ แต่ก็กัดกันเองไม่ขาด ฟัดกันเป็นหมาเลยนะครับ สนใจเรื่องนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมประเทศกูแม่งมีผู้นำโง่ๆอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ผมก็เลยเนี่ยเริ่มมาสนใจหลังๆเนี่ยผมก็มานั่งดูเรื่องนี้ก็รู้สึกโอ้โห ประเทศเรานี่นะถ้ายังเล่นการเมืองแบบนี้ประเทศชิบหายแน่ คุณดูดิวันนี้ยังทะเลาะกันเรื่องเนี่ยตั้งอะไรกันมาธิการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมไอสัตว์รัฐธรรมนูญนี่แก้กันมาตั้งแต่10 ปีแล้วนะ เราแก้รัฐธรรมนูญมาตลอดทั้งชีวิตประเทศเราไม่ไปถึงไหนเพราะอะไรเพราะมัวแต่ห่วงแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เราให้ความสำคัญกับ กระดาษ ให้ความสำคัญกับตัวอักษร นะครับ เขาให้ความสำคัญกับอะไรบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญส้นตีนนี้อะไรเนี่ยซึ่งแก้มาแล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเนี่ยกูก็ไม่เห็นไปถึงไหนนะนายประยุทธ์เข้ามาก็จะปฏิรูปประเทศก็เขียนรัฐธรรมนูญก็เขียนมาก็เหี้ยเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องแก้อีกเห็นไหมครับ วันนี้ประเทศเรานะแม่งแทนที่สนใจเรื่องปากท้องเรื่องค้าขายเรื่องทำมาหากินเรื่องนวัตกรรมเรื่องนี้ ไอสัตว์วันนี้ทุกวันนี้ไม่ทำเหี้ยอะไรแก้รัฐธรรมนูญพ่องนะ ผมนั่งดูนี่ก็ทะเลาะกันนะแย่งกันชิงเป็นประธานกรรมาธิการ แก้เป็นอะไรรัฐธรรมนูญเนี่ยวันๆมึงไม่ทำเหี้ยอะไรกันเลยนะพวกนี้นักการเมืองไทยเนี่ยกัดกันยังก็หมา แย่งอำนาจกัน เห็นไหม คุณลองดูในประเทศเราเนี่ยนะที่10ผมให้เดียว15 ปีย้อนหลังมาเนี่ย ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมามากกว่าการวุ่นวายกับรัฐธรรมนูญ <laughs> ใช่ไหม แทบจะไม่ได้ทำมาค้าขายนะวุ่นวายอยู่กับชิงอำนาจ เราเสียเวลากับเรื่องส้นตีนนี่เยอะมากเลยประเทศเราเนี่ย ที่ดูจนวันหนึ่งผมทนไม่ไหวผมต้องมานั่งดูเองว่าวันนี้ ถ้าจะแก้ปัญหาประเทศนี้นะมันจะแก้ตรงไหนครับ ใช่ไหมผมมา ทับจับงานนั้นการเมืองไม่นานผมมองปัญหาประเทศทะลุปุโป่งอะแต่คนที่อยู่กับการเมืองมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ย แม่งไม่รู้เรื่อง นักการเมืองบางคนนะมันเล่นการเมืองทั้งชีวิตมันไม่เคยสนใจเรื่องเศรษฐกิจเรื่องเหี้ยอะไรนะ ใช่ไหมมันสนใจอย่างเดียวว่าทำไมกูจึงชนะเลือกตั้ง นักการเมืองไทยเนี่ยมันคิดแค่นี้นะทำยังไงกูถึงชนะเลือกตั้ง ทำวิธีจะซื้อเสียงก็ได้จะขายเสียงจะ ออกนโยบายประชานิยมหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่ออะไรชนะเลือกตั้ง นักการเมืองไทยนะจำนะมันเล่นการเมืองเพื่อชัยชนะ เพื่ออะไรเพื่อจะได้มีอำนาจนั่นเอง มันไม่ได้คิดเรื่องบริหารประเทศกันเลยคุณลองคิดดูดิครับว่า เห็นไหมเดี๋ยวก็แยกไปตั้งพรรคเดี๋ยวก็แยกไปตั้งพรรค ถึงบอกว่า ตายห่าแน่เลย วันนี้เนี่ยดูข่าววันนี้นะผมไม่อยากดูเลยว่า ไอการประชุมสภาก็ไม่มีเหี้ยมีห่าอะไรเลยครับเถียงกันแค่เรื่องจะแก้รัฐธรรมนูญ เอาบัตรใบเดียวบัตรสองใบจะล้ม ใบเดียวจะล้มสองใบจะสอดไส้ยังไงจะดันใครขึ้นมาอะไรเงี้ยจะเตะใครออกไป จะล้มรัฐบาลยังไงไอ้นี่ก็จะรักษาอำนาจยังไงกูจะดึงใครเป็นงูเห่าไอ้นี่ก็จะซื้อกล้วยมาแจกเลยคือประเทศเราแม่งส้นตีนจริงๆนะผมบอกตรงวันนี้นะ ไม่เรื่องน่าเบื่อมากโลกอื่นเขาไปถึงไหนแล้วไอ้เหี้ยเราแม่งยังกัดกันเองไม่เลิกเลยนะเนี่ย ไทยนี่รักสงบนะครับ แต่ก็กัดกันเองไม่ขาด ฟัดกันเป็นหมาเลยนะครับ นะ เพราะนั้นเอานะครับ ผมบทระบายไปหน่อยนะครับมา ที่จะได้มาพูดในสิ่งที่ผมกำลังพูดในประเทศอื่นเนี่ย เขามีประธานาธิบดีมี ผู้แทนมีรัฐมนตรีที่แม่งมีคุณภาพแล้วก็สนใจในเรื่องผลประโยชน์ของชาติ มากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง ประเทศเราแม่งวันนี้สนใจแต่ผลประโยชน์ตัวเองกันทะเลาะกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยใครจะเป็นแกนนำใครจะเป็นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย คนอื่นเขาแป้งไปกันถึงไหนแล้ว เกาหลีนี่มันบุกไปจนทั่วนะตอนนี้กลายเป็นมหาอำนาจนะ สามารถเอาชนะ iPhone ของอเมริกาได้ นะครับ ในอดีตนะครับนะถ้าพูดถึง อะไรนะครับ วัฒนธรรมเนี่ยต้องยอมให้ชาติ ที่เป็นต้นแบบของวัฒนธรรมหลายๆอย่างนะคุณว่าเป็นชาติอะไรรู้ไหมครับ มาม่าเกาหลีห่อ60 กว่าบาทใช่ไหมลูกผมชอบกินมากซื้อมันเต็มไปหมดเลย แต่มาม่าไทยพอจะขึ้นราคาหน่อยแม่งตายเลยนะ <laughs> ตึงราคามาม่าเนี่ยโอ้โหเป็นผลงานรัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีบอกเนี่ย กูสามารถตึงราคามาม่าได้ <laughs> แต่มาม่าเกาหลีขายโกยเงินชิบหายเลยครับซองหนึ่งมหาศาลใช่ไหมแต่มาม่าไทยต้องบีบเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามาม่าแม่งซองเล็กลง นะครับ ใช่ไหม เราปล่อยให้เกาหลีแม่งขนเงินมาแต่ว่าเราก็มาปิดกั้นไทยด้วยกันเองนะคุมราคามาม่า <laughs> ไอ้เหี้ยครับผลงานของคนไทยว่า คนไทยแดกมาม่านี่ก็เหี้ยจะโง่ขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรครับ ผงชูรสเยอะ นะมีแต่แป้งใช่ไหม แล้วก็เป็นสินค้าควบคุมไม่ได้ขึ้นราคาไม่ได้ นะรัฐบาลไหนถ้ามึงทำให้มาม่าขึ้นราคานะมึงไม่มีฝีมือเลยถ้ามึงคุมราคามาม่าได้นะ มึงเก่งมากเลยนะ แต่ว่ามีมาม่าวันนี้มาม่าของต่างชาตินะแม่งบุกมาตีตลาดบ้านเรา จับตลาดคนรวย แม่งซองหนึ่ง นะแพงกว่ามาม่าเราไม่รู้กี่เท่าใช่ไหมครับ เราไม่มีการพัฒนาเรื่องนี้แล้วก็จะบีบ นโยบายรัฐบาลคือผมได้สั่งงานไปแล้วขอร้อง เอกชนว่าอย่าขึ้นราคาสินค้า <laughs> ไอ้เหี้ย ผมได้สั่งไปแล้วนะห้ามขึ้นราคาสินค้าพ่อมึงตายแต่น้ำมันก็ขึ้นวัตถุดิบก็ขึ้นไฟฟ้าก็ขึ้นอะไรขึ้นหมดแต่กูสั่งไปแล้วว่าห้ามขึ้นราคาสินค้า โอ้โห เป็นไงบ้างนี่คือผลงาน รัฐบาลเรานะ คือแม่งใช้แต่อำนาจแต่ไม่ใช่สมองครับ นะ สั่งไปแล้วผมจะสั่งกันแล้วว่าห้ามขึ้นราคาให้ควบคุมราคาสินค้าถ้ามึงขายแพงเดี๋ยวกู เปิดร้านธงฟ้าราคาประหยัด ใช่ไหมเดี๋ยวกูรถโมบายวิ่งแข่งนะมึงเจอนะเจอรถพุ่มพวงอาวุธลับกูนะเป็นไง คิดได้แต่ขนาดนี้นะเหมือนทุกวันนี้จำนำข้าว พยุงราคาข้าว ไม่ได้คิดเหี้ยอะไรไปที่มันวิจิตรพิสดารแบบนี้นะ นโยบายเรื่องประกันราคาเนี่ยใช้มาไม่ต่ำกว่า50 ปีทุกวันนี้ยังไม่มีนโยบายอื่นนอกจากการประกันราคา สินค้าเหี้ยอะไรนะขายไม่ออกประกันราคา ประกันราคา <laughs> พยุงราคามีขนาดนี้นะ ที่ดูดิครับ แล้วเราจะไปรอดได้ไง จึงบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลเราเนี่ยฉลาดเนี่ย เราจะไม่ทะเลาะกับจีนและก็อเมริกาแต่เราจะทำให้สองประเทศนี้เกรงใจเรา เวียดนามแย่งนักท่องเที่ยวจากไทยหมดแล้วโอ้โหทะเลเวียดนามแม่งสวย เขารอแค่นี้นะครับ สาธารณูปโภคของเขานะ ถนนหนทางเขาเมื่อไหร่นะโรงแรมอะไรอย่างนั้นเราจะไม่เหลือนักท่องเที่ยวแล้ว เพราะเราไม่พัฒนาส้นตีนอะไรเลยทุกวันนี้ นะครับอีกหน่อยนักท่องเที่ยวจะไปนะครับพม่าครับ กัมพูชาครับ แล้วก็ เวียดนามครับ เพราะอะไรครับประเทศไทยกูมาทุกปีกูเบื่อแล้ว <laughs> กูเบื่อแล้ว มาแล้วมันก็เหมือนพัทยาพัดพงครับภูเก็ตสมุยมีแค่นี้แหละครับเราไม่มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอะไรใหม่ๆเลย คุณลองคิดดูในขณะคนไทยเองยังไม่มีที่จะเที่ยวเลยใช่ไหมครับ คนไทยเองยังเบื่อประเทศของเราเองแล้วคิดดูฝรั่งได้มาประเทศไทยอย่างเดียวกูก็เบื่อเป็นนะมึงใช่ไหมวันนี้แหล่งท่องเที่ยวที่มันสดใหม่ โอ้โหบานไทยเลยครับ นะ การลงทุน ของ ประเทศที่กำลังพัฒนาเหล่านี้นะครับ เวียดนามเอ่ยเที่ยวกันไม่หวาดไม่ไหวจะมาทำหาอะไรประเทศไทยรถก็ติดไม่มีเหี้ยอะไรอย่างเก่งก็ไปดูวัดพระแก้ว มากรุงเทพจะไปเที่ยวไหนครับผมถามคุณหน่อย ฝรั่งมากรุงเทพจะไปเที่ยวไหน กรุงเทพมหานครที่ยิ่งใหญ่ มีอะไรเที่ยวบ้าง นะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะประเทศไทย มากรุงเทพก็ อะไรวัดพระแก้วใช่ไหม เสร็จตีหม้อต่อ กรุงเทพไม่มีที่เที่ยวนะครับ แล้วท่านจะมาเพื่อเที่ยวสยามพารากอนหรือไง ประเทศกูก็มีถูกกว่ามึงอีก ประเทศไทยไม่ใช่เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับ ฉะนั้นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอะไร เกาะเสม็ดตอนนี้ก็โดนน้ำมันอีกแล้ว เห็นไหม ภูเก็ตก็แม่งไม่มีอะไรจะเละไปหมดเลยไหมสมุยพัทยา เราแทบจะไม่เหลือที่ท่องเที่ยวแล้วพี่น้องแล้วเรายังบอกว่าหวังรายได้จากการท่องเที่ยวทั้งที่มึงไม่พัฒนาเหี้ยอะไรเลย